เกิดเหตุช้างพลายสมโชคอายุ เจ็ด ปีที่ปางช้างภูตะวัน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ใช้งาแทงหน้าอกนายพล อายุ สามสิบสอง ปี ควาญช้างคู่อริจนหน้าอกทะลุ ซี่โครงหักทิ่มปอดอาการสาหัส ส่งมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพิงค์ แพทย์อยู่ระหว่างผ่าตัดช่วยชีวิต นายตัวเล็กชาวปกาเกอะญอ ควาญช้างพลายสมโชคเล่าว่า ระหว่างที่นำพลายสมโชคออกจากโรงเลี้ยง เพื่อนำมาให้นักท่องเที่ยวนั่ง ได้เดินสวนทางกับช้างพังริมเมย อายุ สิบหก ปี บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำวาง เมื่อพบหน้ากัน พลายสมโชคได้พุ่งเข้าชนพังริมเมยอย่างแรง จนทำให้นายพลซึ่งเป็นควาญพังริมเมย ตกลงมาจากคอช้าง พลายสมโชคจึงใช้งาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บล่าสุดได้นำไปล่ามโซ่ไว้ที่โรงเลี้ยงแล้ว ทั้งนี้เชื่อว่าพลายสมโชคน่าจะอาฆาตควาญช้างที่ชื่อพลมาก่อน เมื่อเห็นจึงตรงเข้าทำร้าย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา พลายสมใจอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นพ่อของพลายสมโชค ได้ใช้งาแทงและกระทืบนายสุรชัยแดนภูมิภาค ควาญช้างจนเสียชีวิต ขณะควาญช้างนำนักท่องเที่ยวชาวจีนสามพ่อแม่ลูก นั่งบนหลังช้างเดินไปตามลำน้ำ แต่ระหว่างทางเจอควานคู่อริ พลายสมใจจึงเข้าทำร้ายจนเสียชีวิต กระทั่งมาเกิดเหตุอีกครั้ง แต่เป็นพลายสมโชคซึ่งเป็นลูกของพลายสมใจนั่นเอง